ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านหัวควนนะตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา ห่างถนนเส้นหลักเข้ามาประมาณร้อยเมตร ถ้าเราขับตรงไปจากถนนลาดยางตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็น หนองนกกระทุงนะ หนองนกกระทุงแล้วก็จะมี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลชุมชน ของตำบลบ้านควงบ้านควน ตำบลท่าช้าง ตรงนี้ก็เป็นชุมชนใหญ่เหมือนกันนะที่แถวตรงเนี้ยแถวไอ แถวโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพอ่ะจะมีสนามกีฬาของเทศบาลตำบลท่าช้าง แล้วก็มีศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดธรรมกายนะถ้าจำไม่ผิด โอเคเรามาดูที่ดินแปลงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวตำแหน่งที่ดินเนี่ยผมจะลงไว้ข้างหลังคลิปก็แล้วกันนะครับ ถนนยังเป็นถนนดินอยู่นะแต่ถนนกว้างประมาณสิบเมตรเลยนะครับถนนไม่ใช่แคบนะถนนกว้างสิบเมตร ตรงข้ามที่ดินเนี่ยมีบ้านอยู่อาศัยหลายหลังเลยนะ ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินจัดสรรเก่านะครับมีบ้านหลายหลังเลยล่ะดูสภาพแวดล้อมรอบๆกันแล้วกันมีบ้านหลายหลังเลย ดูนะครับมีบ้านหลายหลังเลย ที่ดินคือแปลงนี้นะที่เราจะขายไฟฟ้ามีไฟฟ้ามี ประปาก็มีนะครับแต่เป็นประปาของหมู่บ้านนะเป็นประปาของหมู่บ้าน ไฟฟ้ามีประปามีที่น้ำไม่ท่วมด้วย นี่คือบ้านที่อยู่ตรงข้ามที่ดินนะ ที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่ อ๋อมีสามโฉนดนะครับโฉนดแปลงละห้าสิบตารางวา กว้างสิบเมตรลึกยี่สิบเมตรขายแปลงละ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ หรือจะเอาทั้งสามแปลงก็ได้ครับลดให้นะครับถ้าเอาทั้งสามแปลง ถ้าเอาสามแปลงเท่ากับหน้ากว้างสามสิบเมตรลึกยี่สิบเมตรนะ ที่ปรับถมไว้แล้วนะครับแต่อาจจะต้องถมบ้างอีกนิดหน่อยแค่นั้นเอง ขายทั้งสามใบนะครับ สามโฉนด ขายแปลงละ สามแสนหกหมื่น บาทเนื้อที่ห้าสิบตารางวากว้างสิบเมตรลึกยี่สิบเมตร แปลงนี้นะครับสนใจทักมาครับตามเบอร์โทรนี้เลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หก สี่ สอง ห้า หก หก สวัสดีครับ